ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยม สาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ รับฟัง คำสั่งสอนในทาง พระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมา เผยแผ่ก็คือ นักบวช 5 ประเภท นักบวชประเภทแรก ก็คือ อุปกีลิกา นักบวชที่บวชเพื่อที่จะ หาลาภ ลาภในที่นี้ก็คือ เงิน แล้วก็หาสิ่งที่อำนวยความสะดวก ให้ กับตนเอง เข้ามา อาศัย วัดอาศัยศาสนาเพื่อ หากิน เพื่อที่จะเลี้ยงตัวเองเพื่อที่จะเลี้ยงครอบครัว เพื่อที่จะนำเงินไป ใช้ ตามที่ตนเองต้องการ บางทีสมัยปัจจุบันก็คือเอาไปเล่นการพนันก็มี หรือเอาไป ใช้ ในสิ่งที่ ไม่ควรทำก็มี สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ พระพุทธศาสนาได้บอกไว้ว่า สิ่งที่ได้มาเหล่านั้นเพราะว่า คนเขาได้มีการ อธิษฐาน เพื่อหมดกิเลสเพื่อถึงมรรคผลนิพพานแต่ว่า ผู้ที่ได้ลาภมาผู้ที่ได้ทรัพย์สินเงินทองมากับ นำไปเพิ่มพูนกิเลสให้กับตนเอง ที่สุดคนเหล่านี้ก็จะเสื่อมด้วยการกระทำของตนเอง ในประการที่สอง อุปโมยหิกา บวชเพื่อ หลบหนี้สิน คือตัวเองได้ กู้ยืมทรัพย์สินได้คดโกงเข้ามา มีการหยิบยืมไว้เป็นจำนวนมาก ก็หนีไปบวช ก็เพื่อที่จะกลบเกลื่อนไม่ให้ใครได้ ตามได้ ไปบวชในที่ไกลๆการทำอย่างนี้ก็คือ เอาผิดตั้งแต่ก่อนบวชแล้ว และถ้าบวชเข้ามาแล้วยิ่งไม่ทำผิดหนักเข้าไปอีกหรือ อันนี้เป็นประเภทที่ บวชเพื่อที่จะ หนีการกระทำผิดของตนก็คือไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามา ในประการที่3อุปชีวิกา บวชเพื่อที่จะ กิน เครื่องเซ่น นั่นก็หมายถึงว่าก็คือ ไปกินปัจจัยสี่ของชาวบ้านญาติโยมนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น ที่อยู่อาหาร ยารักษาโรค จีวร สิ่งเหล่านี้ คิดว่าบวชแล้วเนี่ยก็จะได้ สิ่งที่ตนเองต้องการ กินง่ายอยู่ง่ายคิดไปอย่างนั้น แต่แท้ที่จริงแล้วในทางพุทธศาสนาก็คือการกระทำอย่างนี้ก็คือ เป็นหนี้พระศาสนา ก็คือบวชแล้วก็ มาทำมาหากิน ให้ตัวเอง มีความอุดมสมบูรณ์ ในประการที่สี่ อุปโทสิกา บวชเพื่อ เป็นผู้ร้าย นั่นก็หมายถึงว่าการบวชเนี่ย เมื่อโกนหัวห่มผ้าแล้ว ก็จะอาศัยศรัทธาของ ญาติโยมทั้งหลาย ไปหลอกลวงเขาได้ บางคนก็พูดอ่อนหวานบางคนก็พูดหวานล้อม บางคนก็พูดให้เขาบำรุงบำเรอด้วย กามคุณทั้งหลาย ก็คือ คนบวชประเภทนี้ก็คือ นอกจาก ทำร้ายพระศาสนาแล้วเนี่ย ก็ยังทำร้ายญาติโยม รวมทั้งทำร้ายตัวเองในที่สุด เพราะว่าที่สุดแล้ว ตนเองก็มีแต่ความตกต่ำ บางคนบวชมาก็เพื่อที่จะกู้หนี้ยืมสินบางคนก็บวชมาเพื่อที่จะ ค้าขายพระเครื่อง ก็คือเอาการโกนหัวห่มผ้าเหลืองของตนนั่นแหละมาหลอกลวงต้มตุ๋น คนประเภทนี้ก็มีอยู่ในสังคมมากมาย ญาติโยมบางทีก็รู้ทันบ้างไม่รู้ทันบ้างด้วยความศรัทธา โดยที่ไม่ได้ใช้ปัญญาพินิจพิจารณาว่า พระที่ตนเองศรัทธานั้นมีอุปนิสัยอย่างไร คือศรัทธาและไม่ใช้ปัญญาที่สุดแล้วตัวเองก็เสียหายหรือว่าญาติโยมทั้งหลายก็เสียหาย เพราะว่ามีคนประเภทนี้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ในประการที่ห้า อุปนิสสานิกา บวช เพื่อที่จะเข้าถึง พระนิพพาน คนที่บวชประเภทนี้ก็จะตั้งใจในเรื่องของ ทำตามพระธรรมวินัย ทำตามกิจวัตร รักษาศีล เจริญจิตภาวนา เจริญวิปัสสนาภาวนาอยู่เนืองนิด เพราะว่า มีเป้าประสงค์ในการบวชว่า จะ ละกิเลส จะเข้าถึงมรรคผลนิพพานนั่นเอง นั้นนักบวชทั้ง5ประเภทเนี่ย ก็ต้องขอฝากญาติโยมสาธุชนทั้งหลายให้ ระมัดระวังให้ดี อย่าเห็นว่ามียศตำแหน่งสูงๆแล้วฉันก็เลื่อมใสฉันชอบ ส่วนพระเณรธรรมดาไม่มียศไม่มีตำแหน่งฉันไม่ชอบ ที่สุดแล้วก็ไปโทษใครไม่ได้ต้องโทษ ทั้งสองฝ่าย พระโยมก็ชอบใกล้ชิดคนที่มียศมีตำแหน่งสูงๆได้ถ่ายรูปถ่ายอะไรมาอวดเขาได้ ฝ่ายนักบวชก็ชอบ ที่ว่า เลือกสรร บางทีเราก็ได้ยินข่าวว่าเลือกสรรแต่คนมั่งมีคนยากจนก็ ไม่เอาด้วย ก็เป็นอย่างนี้ ฉะนั้นญาติโยมนับถือพุทธศาสนาเนี่ยควรจะ ยึดถือในหลักของ พระพุทธพระธรรมและก็พระอริยสงฆ์ คือรักษาศีลของตนให้ดีเจริญจิตภาวนาให้ดี เท่านี้ ก็คือเป็นการทำนุบำรุงศาสนาและโยมก็ จะมีความสบายใจนั่นเองอาตมาภาพก็นำหลักธรรมในทางพุทธศาสนามาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเจริญพร